สวัสดีครับ กลับมากับ Channel Gadget DeeDee คลิปนี้ผมทำขึ้นมาสำหรับผู้ที่ใช้งาน Samsung Galaxy Tab S หก หรือ Tab S หก Lite นะครับ มีผู้ชมทางบ้านถามมาเยอะมากนะครับว่ามีวิธีในการเชื่อมต่อ Tab S หก กับ Tab S หก Lite อย่างไรนะครับ เพื่อแชร์สัญญาณภาพจากหน้าจอเนี่ยขึ้นไปยังจอทีวีนะครับ จอมอนิเตอร์ หรือแม้แต่ แอล ซี ดี Projector นะครับ ผมได้ทำคำแนะนำขึ้นมา สอง หน้า เลยถือโอกาสมาแชร์ในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันนะครับว่าการเชื่อมต่อเพื่อแชร์สัญญาณภาพทำได้อย่างไรบ้างนะครับ ขออนุญาตไปที่หน้าจอของ Tab S หก หน้านี้เป็นการเชื่อมต่อ Tab S หก กับอุปกรณ์ดังที่เห็นในภาพนะครับ ให้สังเกตสัญลักษณ์ดังนี้นะครับ อันแรกเนี่ยคือ Smart View Smart View เป็นฟังก์ชันนะครับที่ติดมาให้กับ Tab S หก หรือ Tab S หก Lite อยู่แล้ว เอาไว้สำหรับแชร์สัญญาณภาพขึ้นไปยังอุปกรณ์อื่นๆนะครับ เส้นทึบตรงนี้แทนสัญลักษณ์ของการเชื่อมต่อแบบใช้สายใช้สายเคเบิลนะครับ สุดท้ายเป็นเส้นประ เส้นประแทนสัญลักษณ์ของการเชื่อมต่อแบบไร้สายนะครับ หรือ wireless นั่นเองนะครับ เราสามารถเชื่อมต่อ Tab S หก ไปยังอุปกรณ์ต่างๆ เหล่านี้ได้ ห้า วิธีนะครับ วิธีแรกที่ผมวงสีแดงเนี่ยเป็นการเชื่อมต่อโดยใช้สายเคเบิล ใช้สาย ยู เอส บี Type C to เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ อุปกรณ์ที่เชื่อมต่อได้เนี่ยจะต้องมีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ ในตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทีวีนะครับ เป็นจอมอนิเตอร์หรือแม้แต่ แอล ซี ดี Projector เราก็จะเอาพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ ด้านนี้นะครับ มาเสียบเข้ากับอุปกรณ์เหล่านี้ ส่วน ยู เอส บี Type C ตรงนี้นะครับ ก็เอามาเชื่อมต่อที่พอร์ตบน Tab S หก เราก็จะสามารถดึงสัญญาณภาพขึ้นไปโชว์บนทีวีบนจอมอนิเตอร์หรือแม้แต่ แอล ซี ดี Projector ได้ทันที ถัดมาเป็นวิธีที่สองนะครับ วิธีที่สองเนี่ยเป็นการเชื่อมต่อกับ Smart ที วี ไม่ว่าจะเป็น แอล ซี ดี หรือ แอล อี ดี ที วี ก็ได้นะครับ รวมถึง Android ที วี ด้วยนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้มักจะมีพอร์ต แลน นะครับ หรือแม้แต่มี Wi-Fi ในตัวเนี่ย เพื่อให้สามารถเชื่อมต่อกับ network ภายในบ้านได้นะครับ อาจจะเป็นเราเตอร์อาจจะเป็น Access Point ก็ได้นะครับ ส่วน Tab S หก เนี่ย เราก็จะเชื่อมต่อกับเราเตอร์กับ Access Point ตัวเนี้ยผ่าน Wireless Network นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเชื่อมต่อ Tab S หก กับ Router หรือ Access Point ตัวเนี้ยนะครับ แล้วเรามองเห็นอุปกรณ์ Smart ที วี หรือ Android ที วี ภายใน Network เดียวกันเนี่ย โดยไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับ เราจะสามารถดึงสัญญาณภาพจาก Tab S หก ขึ้นไปยัง Smart ที วี หรือ Android ที วี ได้โดยตรงเลยนะครับ นี่คือวิธีการที่สอง วิธีที่สาม เป็นการเชื่อมต่อกับ แอล ซี ดี หรือ แอล อี ดี ที วี นะครับ ที่ไม่ใช่ Smart ที วี ก็คือไม่มีพอร์ต LAN ในตัว หรือแม้แต่มี Wireless Adapter ในตัวนะครับ ทำให้เราไม่สามารถจะเชื่อมต่อกับ Network ที่บ้านได้นะครับ หรือแม้แต่จะเป็นจอ แอล ซี ดี Monitor ก็ได้นะครับ ซึ่งการเชื่อมต่อแบบนี้ อุปกรณ์เหล่านี้จำเป็นต้องมีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ ในตัวเครื่องนะครับ คราวนี้ในการเชื่อมต่อเนี่ยต้องบอกว่าทำได้สองวิธี วิธีแรกเนี่ยเราใช้ตัว Wireless Display Adapter นะครับ อย่างเช่นของ Microsoft Wireless Display Adapter ราคาก็ประมาณ สองพัน ต้นๆ นะครับ หรืออาจจะเป็น VCast ก็ได้นะครับ มีขายตามร้านค้าออนไลน์ทั่วไปนะครับ ซึ่งอุปกรณ์เหล่านี้มักจะมีพอร์ตสองด้าน ด้านแรกคือด้านที่เป็นพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ ตัวผู้แบบนี้นะครับ อีกด้านหนึ่งเนี่ยมักจะเป็นพอร์ต ยู เอส บี Type A นะครับ พอร์ตด้านที่เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ ตัวนี้นะครับ ก็จะเอาไปเชื่อมต่อกับตัว ที วี หรือตัวจอมอนิเตอร์นะครับ ก็เสียบเข้าไปที่พอร์ตด้านหลังเครื่องได้เลย ส่วน ยู เอส บี Type A เนี่ยเอาไว้สำหรับเป็นแหล่งจ่ายไฟนะครับ ปกติเนี่ยอุปกรณ์เหล่านี้จะมี ยู เอส บี Type A มาให้ด้านหลังเครื่องอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เสียบกับพอร์ตตรงนี้ก็ได้ หรือถ้าไม่มีนะครับ เราก็เอาอะแดปเตอร์ที่เราเอาไว้ชาร์จมือถือเราเนี่ยนะครับ แล้วเสียบตรงนี้เข้ากับอะแดปเตอร์ก็ได้นะครับ เพื่อให้จ่ายไฟเข้าอุปกรณ์ตัวนี้แล้วก็รับสัญญาณ Wireless ได้นะครับ อีกแบบหนึ่งนะครับ เราจะใช้ตัว Chromecast Chromecast ตัวนี้เป็นอุปกรณ์ของ Google นะครับ ซึ่งเอาไว้รับสัญญาณภาพจาก Tab S หก ขึ้นไปยังอุปกรณ์ต่างๆได้ แต่สิ่งที่ต่างกันระหว่างตัวนี้กับตัวนี้นะครับ คือ Wireless Display Adapter ไม่จำเป็นต้องเชื่อมต่อกับ Network ที่บ้านนะครับ เพราะเราสามารถที่จะเชื่อมต่อ Tab S หก เนี่ย ผ่าน Wi-Fi Direct ผ่าน Smart View ได้กับ Wireless Display Adapter ได้โดยตรงเลยนะครับ เพราะนั้นภาพก็จะส่งขึ้นไปบนจออุปกรณ์ตัวนี้ได้โดยตรงเช่นเดียวกัน นะครับ แต่ถ้าเป็น ตัวตัวนี้นะครับตัว Chromecast เนี่ย เราจำเป็นต้องต่อ Chromecast เข้ากับ เราเตอร์ หรือ Access Point ก็ได้ที่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต ไว้นะครับ เพราะว่า Chromecast เนี่ยเป็นอุปกรณ์ของ Google ซึ่ง จำเป็นต้องใช้ Account ของ Google เนี่ยนะครับในการ stream พวก media ต่างๆนะครับ เอามาที่หน้าจออาจจะเป็น YouTube อาจจะเป็น Netflix ก็ได้นะครับ เพราะนั้นถ้าใช้ Chromecast เนี่ยต้องต่ออินเทอร์เน็ต เสมอ นะครับ ผมทดลองมาแล้วนะครับ ลองปลดสัญญาณอินเทอร์เน็ตแล้วต่อไม่ได้เลย มองไม่เห็นนะครับ นี่ก็เป็นการใช้ Chromecast หรือวิธีที่สาม นะครับ ประมาณนี้ วิธีที่สี่นะครับ วิธีที่สี่เนี่ย เราจะใช้กับอุปกรณ์ที่มีแต่ วี จี เอ port บนอุปกรณ์เท่านั้นนะครับ อาจจะเป็นพวก แอล ซี ดี Projector รุ่นเก่าๆนะครับ ซึ่งอุปกรณ์เก่าๆพวกนี้จะไม่มีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ บนตัวเครื่อง หรืออาจจะเป็นจอมอนิเตอร์ก็ได้นะครับ จอมอนิเตอร์แบบเก่าที่ไม่มี พอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ในการเชื่อมต่อแบบนี้ก็จะซับซ้อนขึ้นนิดนึง นะครับ เราต้องใช้ตัว Wireless Display Adapter ตัวนี้อย่างที่ผม ได้พูดไปในวิธีการที่สามนะครับ เราก็ต้องมีอะแดปเตอร์เพิ่มมาตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ มันจะเป็น วี จี เอ to เอช ดี เอ็ม ไอ Female Converter นะครับ ซึ่ง วี จี เอ ตัวนี้นะครับ จะเอาเข้าไปเชื่อมต่อบนตัว อุปกรณ์นะครับ ก็เสียบ วี จี เอ เข้าไปปุ๊บเรียบร้อย อีกด้านหนึ่งที่เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ adapter ตรงนี้นะครับ ก็จะเอา พอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ บน Wireless Display มาจำเข้าตรงนี้เลยเลยนะครับปุ๊บ แค่นี้ก็ใช้ Smart View ส่งผ่าน Wi-Fi Direct นะครับ มายัง Wireless Display Adapter แล้วส่งสัญญาณภาพไปที่อุปกรณ์ได้นะครับ นี่คือวิธีการที่สี่ วิธีการสุดท้ายนะครับ หรือวิธีการที่ห้า จะเป็นการเชื่อมต่อกับ แอล ซี ดี Projector นะครับ ที่มี พอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ ในตัวนะครับ เราก็ เอา Wireless Display Adapter ตัวนี้นะครับ จะเหมือนกับวิธีที่สามเลยแบบนี้นะครับ แล้วก็เอามาเสียบเข้าที่ พอร์ตด้านหลังอุปกรณ์นะครับ แล้วก็ stream หน้าจอได้ ผ่าน Smart View นะครับ ผ่าน Wi-Fi Direct มาที่ Wireless Display Adapter สัญญาณภาพก็จะวิ่งไปที่อุปกรณ์ได้เลยนะครับ นี่คือวิธีการที่ห้า วิธีการทั้งหมดที่ผมพูดไปตั้งแต่ต้นนะครับ เป็นการเชื่อมต่อจาก Tab S หก ไปยังอุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้นะครับ แต่ถ้าเป็น Tab S หก Lite เราจะไม่สามารถใช้วิธีการที่ หนึ่ง ได้เลยนะครับ เนื่องจากพอร์ต ยู เอส บี Type C ของ Tab S หก Lite เนี่ยไม่รองรับการส่งสัญญาณภาพผ่านสายเคเบิลไปยังอุปกรณ์นะครับ เพราะนั้นเราต้องใช้วิธีการที่ สอง สาม สี่ ห้า แทน ซึ่งจะเป็นต้องไปซื้ออุปกรณ์เหล่านี้มาใช้งานในการเชื่อมต่อนะครับ ก็แล้วแต่ว่าจะเชื่อมต่อกับอุปกรณ์แบบไหนแค่นั้นเองนะครับ หลังจากที่ได้ดูคลิปนี้แล้ว หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมหลาย ๆ ท่านนะครับ ที่กำลังหาวิธีในการดึงสัญญาณภาพจาก Tab S หก หรือ Tab S หก Lite ขึ้นไปยังหน้าจอของอุปกรณ์อื่น ๆ นะครับ หากมีคอมเมนต์ มีคำถามนะครับ สามารถโพสต์ไว้ใต้คลิปได้เลย แล้วผมจะกลับมาตอบในภายหลังนะครับ ผมจะโพสต์คำแนะนำเหล่านี้ไว้บน Facebook ของ Channel นะครับ สามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ที่ Facebook ได้เลยนะครับ สุดท้ายฝากกด Subscribe Channel Gadget DeeDee ด้วย สวัสดีครับ